สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะคะ วันนี้จะมาหารถเกี่ยวแต่ว่าได้จับปลาเฉยเลย มาดูกันค่ะทุกคน
นี่ข้างหลังนี่ตัวหนึ่ง นี่หนูนี่หนู นี่หนู นี่หนูตัวนี้หนู นี่ ตีถ้าไม่ขำคือโอลีฟ หนู หนูนี่หนู ก็นี่แหละ
คนจับปลาทำไมไม่ใส่หมวกด้วย
อะไรจ้ะ
ใส่หมวกอะไรแต่รองเท้ายังลืม รองเท้าอยู่บนรถไถนู่น ไปเอารถไถเดินตามตกหลุมเพราะเอารถไถมาแล้วมันก็เลยเอาไอ้รองเท้าไปอีหนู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 ตัวนี้กระโดด
เอาไปต้มเด้อ
<laughs> เอาไปปล่อย
เอาไปปล่อย
แค่นี้แหละ
กำลังปล่อยแล้วลูกหลานนี่
ว่าปล่อย
จ้ะ
ว่าที่จะรู้ก็ตายแล้วดิ
ยันหนูยันมาขึ้น
หลายคนด้วยหนู ทำไมไม่ใส่หมวกโอ้ย
หนูไม่ชอบใส่หมวก
ดำหมดเท่านั้นเอง
ใส่หมวกมันจะลูกตะหนี
โอ้แข็ง ตายง่ายเถอะ
โอ้ก็เหยียบ น้ำน้อย
หาว่าได้คนไหนมาเหยียบ
เกี่ยวนี่
มันอยู่ก่อนมันอยู่หลังด้วยนี่ มันจะตายไวหน่อย ต้องใส่น้ำมันน้อย
อีหนูนี่หนู ลูกปลาดุก
ปลาอะไรนะ
ปลาดุกหรือปลาช่อนปลาช่อนหรือปลาดุกลูกดีนะ
ถ้าเกิดปลาดุกใครจะจับ ใครจับ
เห็นไหม ปลาดุกปลาอะไร
ปลาช่อนแหละ
ปลาช่อนจับได้
ไปไหนเนาะ มารับ
ได้ยัง
นี่เนี่ย
น้ำน้อยตายไปตาย
วนไปวนมาก็ยังได้
ปลาช่อนมันกระโดดขึ้นมาอยู่บนสูงไงหนู ทำไมข่าวมันคือหกมากเลยนะปาม ถ้ามันมีบนด้วยนี่เลย เอออยู่บนสูงกันนี่หนู
อยู่ใต้ฟาง
นี่หนูจะเป็นข้างขวา ได้ บาท
ให้มันเห็นเป็นๆ มันอยากไปตัดต่อมา ติดอ่อน
นี่ต้นนี้เด็ก
ถ้าเราตัวใหญ่ไว้ตัวน้อยไว้ได้ ใหญ่
ไหน
มันก็ดูอยู่แบบนี้จริง
สรุปแล้วมาจับปลา
ได้ดีเลยจับปลา
กระปังมาเกี่ยวข้าว
มาจับ ด้วย
อีหนูตัวนี้ตัวนี้
ไหน
จับไปเสือเป็นปลาดุกนะลูก ปลาดุกต่อยเอานะ
อย่าพูดวะมันจะเห็น นี่ตกปลานี่ก็ใช่แล้ว
เดี๋ยวเอาน้ำใส่น้ำเพิ่มนะกระโดดหายไปตรง
โดดออก
นี่ใส่
ไอ้หลายเองจะตาย
เอาไปปล่อยก่อน
ออกมาดิโล่นตู้เรา
เอา
ไปปล่อยสระไหนล่ะ
ไอ้ซาจกใหม่ครับ
แต่ไปปล่อยมันจะตายก่อน
กูอยู่ไกล
เอามอไซค์หนูไปวะ
เอ๊ะเอาตะแกรง
ฮะนี่
มันอยู่ไกลครับ
นู่นออกมาอยู่ตัวหนึ่งนี่ มันน้ำมันเยอะไง มันก็เลยกระโดดออกได้
ทำ
ใหญ่ท่านนี้เขาบอกเรา
เลือกเอาทำไม
ปล่อย
ไม่ต้องใส่อันใหม่นี่หรือว่า
ปล่อยหมดนี่เอง
นี่ใส่นั่นไอ้ลูกใส่นี่
ใส่อันใหม่เลยก็ได้
เห็นมันกระโดดมาใส่ไว้
ใต้ฟางเลยหนูมันจะขึ้นไปอยู่ตรงนั้นเลย
ครับปลา เขามันไม่มีเกี่ยวไทยดอกปลามันนกจะเป็นจริง
ไม่ใช่แล้วนั่นจะมาฮัดขับรถเกี่ยว
นี่ตัวนี้อะไรตัวหนึ่ง
เออน่ะกำลัง
เพื่อนเขาเกี่ยวครับ
พอดีเลย
ดูแลต้นไม้อะไรข้างหลังนั่นนี่ เห็นตัว ขึ้นรถมาแล้วบ้านนอกแม่หนูไม่เห็นได้ใส่รองเท้ามันนะ มาจะถึงครึ่งทางหรอ
รองเท้าช่างเถอะให้ไปใส่หมวก
ลูกปลาดุกนางงาม ปลาดุกนี่ ลูกปลาดุกอย่างสวยเลย หมวกก็ไม่ใส่
พอดีผมไม่ได้มาเปิดไงมันเห่งเองปล่อยมันเห่งเอง
มันก็เลยปลามันก็เลยตก
ครับมันก็เลยข้าง
แม่หนูตัวหนึ่งอยู่ด้วยน่ะอุ้ยปลาหมอ ตัวใหญ่เลย
มองเห็นมือ
มันปักเองลูกมัน
เอ๊ะใครจะปล่อยจะได้
นู่นปลาตะแกนตัวใหญ่เลยมันตื่มันนั่น
ปลาดุก
หนีเนี่ยตัวใหญ่มันหนุ่ยยังไงนี่ กินได้เนี่ยตัว
ปลามีปลาดุกด้วย
ตายเลย
ปลาดุกเองระวังแต่ปลาดุกมันจะ ไหนเดี๋ยวหนูข้างหลังหนูนะ นั่น
ปลาดุกปลารดอุ้ยปลารด
ปลาดุกตัวใหญ่เลยนี่นี่ตัวนึงนะ ปลาดุกงามจัดเอาจับเลย
อุ้ยตรงนี้ด้วย
คนน่ะหลายมือแท้เอาตัวเดียวทีละตัวก็พอลูกทำไมจะจับมือละตัวไปนั่น
ก็ไม่ได้เห็นแล้วตัวนี้น่ะ
ก็ตาย ให้แต่สองมือยังจะจับมาอยู่แล้วปลารดน่ะไหน
ไปเร็ว
อันโอ้ปลารดเป็นตัวใหญ่ๆเลย
ปลารถที่แม่บอกหนูไปแล้ว
นั่นไปเอาไม่อยู่ละอีนุ่น เห็นไหม แม่ขนาดลุงจับสองมือยังจะมาอยู่นี่จับอันละตัววะน่ะ
โอ้โห โอ้โห
ดู
บ่ได้เล่นบึ้นไปเดินมาอยู่นี่บึ้นตั้งบึ้นโคน
เออ ข้างหลังหนูแถวนั้นแหละลูกมันไม่ไปไหนดอก นู่นนู่น
ไหน
นู่นตามใดแหละก็หนูแหละตรงนั้นย่ำไปย่ำมาขึ้นอีก หัวปลาเลยหัวปลาเลยหนู
ลุกไปไหนโคนหาย
นี่เองปลารถโอ้ไม่ใช่ ลุงได้ยังปลารถตัวเมื่อคืน
หาย
ลุงได้ละตัวหนึ่ง
แล้วของหนูใช่ไหม
ใช่
ต้น รถหายไปไหน ชนนี่เขาจะรถเอง
ทำปลารถหายเลย
โอ้ไว
แถวใต้ตะแกรงไหมลูกแถวใต้ตะแกรงไหม
รถมีต้น รถหายนี่ โอ้ปาน
ไปแล้ว
เย็นปลารถหลายจะขวาสองมือละตัวว่ะ
เป็นไรแล้วตัวไรหนุ่มตกเลย
อ้าว
ว่าก็ได้
นี่แหละก็มาจับปลาหลายมือ
ไม่ต้องชน
อ้าว
รถหายเลย
ถูกแล้วมันหายเหรอ
เป็นไร
ท่านจะได้แล้วไม่ได้จะเกิดแล้วลูกเป็นแบบนี้เนาะ
ไม่ใช่ปาล์มจับแบบนี้นี่มีตัวหนึ่ง
ใช่ที่ปามได้มากินอะไรลูกมันออกไปตั้ง
อะไรอะปาล์ม
ไปรถ
ปลารถเหรอ
อีนู้นตัวหนึ่งนู้นก็มันนอน
อ๋อไปไหนล่ะ
เป็นรถไหน
แต่รถดิลุง
ไม่ใช่ปลามันจับขึ้นเหรอนี่ลุง
มันมีหลายตัวไงลูก
ลุงเห็นจริงก็มี ฉันมือดีจับรถ
นั่นน่ะข้างหลัง
หนูทั้งหลังหนูปลาอะไร
แต่ปลาอื่นนะปลาหมูปลา
นั่นน่ะปลาช่อน
ไหน
นั่นน่ะข้างหลัง
นี่นะ
นั่นจะไม่อีกนะต้องมือน่ะถอยมาอีก อีก อีก
ไหน
อะไรวะ
นะเหยียบไป
โอ้ เงี่ยงมันนี่ ปลูกมันปัก หายตัวไปไหนหรอวะ
เดินหนีหายแล้วลูก
ไปที่ โอ้
นาเด่นนะขึ้นมาแล้วนะลุง
ปลาดุกเลยโอ้ทุกวัน
ปลาดุกนี่
ดุกเลยปลาดุกตัว
ดีนะดีนะ
นี่ว่าแต่ปลาดุกกินเจ้า
นั่น
นี่ไอ้น้ำจับดูจับ ว่าแต่ปลาดุกจับใหญ่จับหน่อยมันจึงดันมือนี่
จิ้มมือไหม
ปลาดุกหน่อย
จิ้มมือไหมเมื่อกี้นี่
จับเลย
ทิมไหมทิมมือไหมลุง
ปลาดุกปลาดุกไง ปลาดุกคืน
น่ะ
ปลาไอ้นี่น้อย
ด็อกเตอร์ปิด
มันหัว
มันวัดลุกนิดเดียวนั่นอ่ำ
ยังอยู่หลายคนลุกนั่น
เราจะจับตัวมันยังไม่หมดเลย
แม่น้องกระโดดไปก็ต้องปาม
แม่ stop
ฮะ
stop แล้วบันทึกใหม่
ไหน อ้าวไม่เงี้ย กำลังใช่ไม่เงี้ย
ขับไปอยู่รถ
อะไรเนี่ย
ปู
โอ้หัวขึ้นเลยเนี่ย
ลูก ชว
เนี่ย
ม <laughs> จำวันรถได้ด้วย
นี่ตัวนึงนี่ แล้วก็แม่ผ่านนั่นเอาตัวนี้กระโดดคำ
มันเขียนยังไงไหม
นู่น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 
เออดำปั๊มปั๊ม
นี่ก็ตีหนูก็ใช่ดินนั่นต้นก็ใช่ดิน นี่หนูก็ล้นป่านี่
เออใช่ปลาดุกปลาช่อน ปลาช่อนปลาช่อน อันนี้ปลาอะไรปลาช่อนเหมือนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เสียงปลา ปลานี่
ไม่เยอะครับ
นี่หนู นี่ แล้วคราวนี้น้องเบสมันจะมายันมันจะขึ้นลานี่หนู นี่ นี่หนูนี่มานี่หนู
แหมได้ปลาสองถังนะคะ ทุกคนแต่ว่ามันก็เยอะอยู่นะทุกคน ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ ขอบคุณนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ